สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวดีประเทศไทย บ่อู้บ่ได้เรื่องน่าสนใจที่คนไทยควรหูเจ้า ปากันในวันนี้วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า
ติดตามรายการเราได้นะครับดิจิทัลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเวลาบ่ายสองโมงเกิงจนถึงเวลาบ่ายสามโมงแล้วก็ปะกันแหมรอบหนึ่งตอนเมื่อคืนนะครับก่อนนอนก่อนมาพอกอยรายการเราได้ครับจะมีข่าวสารจากรัฐบาลหลายๆกระทรวงหลายๆกรมนะครับมานำเสนอมาอู้มาจากกับคุณผู้ชมกันครับและเป็นประจำทุกวันอังคารอย่างอีครับจะได้มาอู้จากันกับทางประชาสัมพันธ์จังหวัดในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับว่าช่วงนี้จังหวัดฮั่นเป็นมีอะไรอย่างตีน่าสนใจกันพ้องเปิดมีข่าวสารอะไรอย่างตีจะมาเอิ้นมาอู้ให้กับพี่น้องประชาชนกันพ้องเขาจะได้มาติดตามกันครับวันนี้จะเป็นทางด้านของตั้งจังหวัดเจียงไฮ้เจียงไฮ้เปิดมีข่าวสารอะไรอย่างที่น่าสนใจกันพ้องติดตามในช่วงนี้นะครับประชาสัมพันธ์จังหวัด
เจ้า เจ้า
พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องครับช่วงของประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องนะครับวันนี้จะได้มาอู้จากกันกับหัวหน้านันทวันกันคำครับประชาสัมพันธ์จังหวัดเจียงไฮ้หัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีน้องเอก น้องออย แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมเจ้า
ต้องแสดงความยินดีกับตังหัวหน้าและทีมงานทุกคนนะครับเนื่องในโอกาสตีได้รับรางวัลสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดดีเด่นประจำปีนี้ของพื้นที่เฮาตวย
เจ้ายินดีด้วยนะเจ้า
ขอบคุณเจ้า
ครับได้รับรางวัลเจ๊อีกกระหายอีทเลยเนาะหัวหน้าเนาะ
เจ้า อืม
<laughs> แม่นละเจ้า
<laughs> ครับ
สมกับที่ทุ่มเทให้กับงานมานะเจ้า
ครับ ครับเป็นได้พ้องครับหัวหน้ายุทธสามวันเจียงไฮ้มีฝนมีแดดก็ว่ามีลมหลวงก็ครับหัวหน้าครับ
<laughs> ช่วงสามวันที่ผ่านมานะเจ้า
ครับ
ก็มีฝนโปรยปลายลงมาพ่องนะเจ้าแต่ว่าเอ่อโดยภาพรวมแล้วก็บ่มีเป็นพายุเนาะมีฝนลงมาเจ้าแต่ว่าสองวันที่ผ่านมานี่บ่มีฝนเลยเจ้าน้องเอกวันนี้ก็เลยอ่าอากาศก็เลยร้อนหน่อยนะเจ้าแต่ว่าอ่าข้อดีที่จังหวัดเจียงไฮ้ในตอนนี้ก็คือเรื่องของ
ครับ อื ม ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะเจ้าบัดเจ้านี่ก็ยังอากาศดีอยู่นะเจ้าโดยเฉพาะเอ่อตีตัวเมืองเจียงไฮ้นะเจ้าวันนี้เป็นสีฟ้านะเจ้าสีฟ้าแบบฉ่ำๆเลยนะเจ้าก็เอ่อแสดงให้เห็นว่า
ครับ ครับ
อ่า อากาศที่เจียงไฮ้วันนี้ดีขนาดเลยเจ้า พี่น้องประชาชนสามารถที่จะออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ครับ
อ่า ท่องเที่ยวได้ตามปกตินะเจ้า ส่วน อ่า สถานีวัดที่เจียงของกับแม่สายเนี่ยวันนี้เป็นสีเขียวเจ้า ก็
อืม
อ่า ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะเจ้า แต่ว่า
ครับ
อากาศก็จะร้อนหน่อยนะเจ้า
ครับครับ
แดดออกตั้งแต่เจ้าเลยเจ้า
ครับ
เจ้า
หัวหน้าครับ เอขอย้อนไปวันตีสองที่ผ่านมาครับ จังหวัดเจียงไฮ้เปิ่นได้ทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยเป็นตีแรกนะครับ ตีบริเวณศาลากลางจังหวัดเจียงไฮ้วันนั้นเป็นจะได้พองครับ หลังจากที่เปิ่นได้ทดสอบระบบไปแล้วครับหัวหน้าครับ
เจ้า ก็เรียกได้ว่าการทดสอบระบบเตือนภัยที่ผ่านมานะเจ้า
ครับ
บ่มีปัญหาหยังเลยนะเจ้าที่ที่เจียงไฮ้นะเจ้าถือว่า
ครับ
เอ่อ ประสบความสำเร็จนะเจ้า เอ่อ ในแง่ของการเตือนภัย แล้วก็ในแง่ของการ อ่า สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนเจ้า
ครับ
วันนั้นนะเจ้าเป็นการทดสอบระบบเตือนภัย อ่า เปิ้นฮ้องว่าเป็นระดับเล็กเนาะ ก็
ครับ
เจ้า
คือในศาลากลางจังหวัดเจียงไฮ้เจ้าทีนี้เอ่อ
อืม
พี่น้องประชาชนที่ได้รับสัญญาณเตือนภัยก็จะอยู่โดยรอบศาลากลางจังหวัด
ครับ
เอ่อ ประมาณ ประมาณบ่เกิน สอง กิโลเมตรนะเจ้า
ครับ
เอ่อ เต้าที่ทีมงานของเราได้ลงไปสังเกต สังเกตการณ์ เอ่อ ตรงตลาดน้ำลัดนะเจ้า ตลาดน้ำลัดก็จะอยู่ใกล้ๆศาลากลางอยู่บ่
ครับ
บ่เกิน หนึ่ง กิโลเนาะ
ครับ
เอ่อ พี่น้องประชาชนในตลาดเนี่ยเจ้าได้รับสัญญาณเหมือนกันหมดเลย
อื
ก็คือมีสัญญาณดังขึ้นหลังจากที่
ม
เอ่อ ปล่อยสัญญาณไปบ่ถึงหนึ่งนาทีนะเจ้า
ครับ
เอ่อ ประชาชนก็บ่ได้ตื่นตระหนกนะเจ้า เพราะว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะเจ้าว่า
ครับ
เอ่อ บ่ายโมงของวันที่สองเนี่ยเจ้าจะมีการเตือนภัย ซึ่งเป็นการทดสอบระบบ การเตือนภัยเนี่ยเจ้าจะมีสัญญาณดังขึ้นเนี่ยประมาณแปดวิ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีข้อความตัวมาว่า
อืม
เปิ้นก็จะบอกว่าเป็นการทดสอบระบบอย่าเจ้า
ครับ
ก็เป็นไปด้วยดีนะเจ้าแล้วก็
ก็ เรียบร้อยไปได้ด้วยดี
แม่นเจ้า แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในศาลากลางนะเจ้า
ครับ
รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่เปิ้นเข้ามาติดต่อราชการในช่วงเวลานั้นพอดีก็ได้รับสัญญาณเหมือนกันหมดเลยเจ้า
อืม ครับครับ
เจ้า
ก็เป็นพื้นที่นำร่องระดับเล็กเนาะสำหรับวันที่สองที่ผ่าน
เจ้า
เจ้า
มา ครับ หัวหน้าครับวันนี้เห็นว่าหัวหน้ามีเครือข่ายของทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเจียงไฮ้ได้มาอู้มาจ่าเตยเฮาแม่นก็ครับหัวหน้าครับ
แม่นละเจ้า วันนี้เจิญเปิ้นมาร่วมรายการโดยนะเจ้า
ครับ
เปิ้นเป็นเครือข่าย
ครับ
เอ่อ ประชาสัมพันธ์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเจียงไฮ้ของเขา แล้วก็ถือได้ว่าเป็นเครือข่ายคุณภาพของกรมประชาสัมพันธ์ก็ว่าได้นะเจ้า เพราะว่าเปิ้น
ครับ
ได้นำข้อมูลข่าวสารของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเจ้าไปเผยแพร่ผ่านช่องทางของเปิ้นเองนะเจ้าก็ซึ่ง
ครับ
ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ครอบคลุมมากขึ้นเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เลยเจิญเปิ้นมาอันช่วยอู้ในรายการว่าในช่วงนี้เนี่ยเปิ้นได้นำข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเฮาเนี่ยไปบอกกล่าว ให้กับพี่น้องประชาชนชาวเจียงไฮ้ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเปิ้นเนี่ยในเรื่องใดพ่องผ่านช่องทางไหนวิธีการใดเอียเจ้าวันนี้ก็เลยเจิญเปิ้นมาร่วมรายการตัวเจ้า
ครับ
เจ้า
ครับ สวัสดีครับ ดอกเตอร์ณัฐมนแก้วพิทูลครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ ดอกเตอร์ณัฐมนนี่ก็จะเป็นบรรณาธิการบริหารเพจเป็นข่าวแล้วก็เป็นอันนักจัดรายการวิทยุรายการเชียงรายสบายดีนะครับ
ค่ะสวัสดี ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีคุณเอกนรินทร์นะคะ แล้วก็คุณณัฐนันท์ แล้วก็แฟนๆรายการข่าวดีประเทศไทยด้วยค่ะ
เจ้า เห็นว่าในช่วงนี้จังหวัดเจียงไฮ้ก็มีกิจกรรมนักขนาดนะเจ้า วันนี้ก็ขอให้ตังดรณัฐมนได้เล่าให้ฟังกันพ่อง
ค่ะ
เริ่มจากเรื่องของสายบุญเนาะ การ
ครับ
ค่ะ
ตักบาตรที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงไฮ้เปิ้นจะจวนตักบาตรที่หน้าจวนก้วนจานนี้เป็นจะได้พ่องเจ้า
ก็คือสำหรับกิจกรรมนี้อะนะคะ เป็นกิจกรรมที่เริ่มครั้งแรกวันแรกเนี่ยก็คือวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับ
ท่านชรินทร์ทองสุขค่ะ เป็นประธานในกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีการทำบุญตักบาตรค่ะ ที่หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ แล้วก็เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นสัปดาห์ของการทำงานด้วยทุกๆวันจันทร์เนาะ จะเป็นวันแรกของการทำงาน ก็ใครที่บอกว่าทำงานประจำอยู่ก็สามารถไปตักบาตรแล้วก็ไปทำงานได้เลยนะคะ ซึ่งจังหวัดของเราค่ะ ก็ร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงรายนะคะ จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะเริ่มกันตั้งแต่เวลา หกโมงครึ่งค่ะ ณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ครับ
เป็นการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนของเราอะนะคะ ได้ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงาม เป็นการส่งเสริมคุณธรรมค่ะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยจิตใจที่ดีงามด้วยนะคะ สำหรับก็ถือเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ ผ่านรายการข่าวดีประเทศไทยด้วย ใครที่จะมาเชียงรายนะ อย่าลืมว่าเราจะมีนัดกันนะคะ ทุกวันจันทร์ตั้งแต่ หกโมงครึ่งที่จวนผู้ว่าค่ะ ก็สามารถมาร่วมทำบุญตักบาตรกับเราได้ค่ะ
ครับ แต่ดูภาพจวนผู้ว่าจังไฮงามเนาะแบบทาสีเหลืองแบบเหลืองเหลืองไข่เหลืองมัสตาร์ดเป็นเป็น
ค่ะ
ย้อนยุค
ทรงแบบย้อนยุคงามดีอ่ะอันจวนผู้ว่าจังไฮอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่า
ครับ
มาทำบุญตักบาตร แล้วก็มาเยี่ยมชมจวนผู้ว่านะคะ ซึ่งเราอนุรักษ์ในความเป็นวัฒนธรรมนะคะ มีความร่มรื่น แล้วก็แนะนำให้ทุกท่านมา ต้อง ต้องมาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยกันค่ะ
ครับ
เจ้า อย่างเฮาก็อยากใส่ชุดพื้นเมืองเนาะ
เป็น เนาะ
ชุดพื้นเมืองไปร่วมทำบุญ
ค่ะ
คือคือพอเขาใส่บาตรเสร็จแล้ว พอเก็บอะไรอย่างเสร็จแล้วเขายังสามารถเช็คอินหน้าจวนผู้ว่าได้เลย เพราะว่าเป็นสถานที่งามแห่งสถานที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ
เจ้า
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่หกโมงเกิ่งเนาะ
ครับทุกวันจันทร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับก็ไผตีได้ไปแอลก็ตื่นเจ้ามาก่อนหกโมงเกิงก็ไปเตรียมตัวตีหน้าจนผู้ว่าได้
เจ้า อืม เจ้า
เพราะว่าทางผู้ว่าเปิ้นก็จะได้จวนเฮาใส่บาตรทุกๆวันจันทร์เพื่อความเป็นสิริมงคลในต้นสัปดาห์แถมกิจกรรมหนึ่งครับอาจารย์ณัฐมนต์ครับจังหวัดเชียงรายเปิ้นก็ได้เตรียมปลูกอันพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรเปิ้นปลูกกันที่ไหนวันไหนก็ครับอาจารย์ครับ
แม่น อืม เจ้า
อ่า ซึ่งในส่วนของการปลูกต้น อ่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรนะคะ ก็คือจะมีการปลูกกันในวันอาทิตย์ที่
ครับ
สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ซึ่งก็จะปลูกกันที่มณฑลปลูกที่จังหวัดเชียงรายของเรานะคะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะปลูกพร้อมๆกันทั่วประเทศด้วยค่ะซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายของเราก็ได้รับมอบนะคะ
ครับ
ต้นศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จะมาทำการปลูกในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
เจ้า ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมจะมีกิจกรรมอะหยังพ่องเริ่มตั้งแต่กี่โมงเจ้า
เอ่อในส่วนของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เราก็จะมีเริ่มการปลูก เอ่อ โดยพร้อมเพรียงกันน่ะนะคะ ตามกำหนดการของทาง
ครับ
ของทางจังหวัดนะคะ ในส่วนของกำหนดการก็น่าจะมีการแจ้งมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับแต่ว่าสถานตีนี่คือจัดตีเมลาวเลยครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ จัดที่แม่ลาวค่ะ
อ๋อ
อืม เจ้า
ไปกันปุ้นเลยอีนะครับ
พุทธมณฑล
ค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี นี่ก็น่าจะเป็นแหมหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเจ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ก็จะเริ่มกันที่เวลาประมาณ เก้าโมงเช้าค่ะ
อืมครับ
เจ้า ตรงนี้จะมีไข่ไปร่วมกิจกรรมได้พ่องเจ้า
ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะคะ ในส่วนของหน่วยงาน เอ่อ ราชการของจังหวัดเชียงรายนะคะ ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนรวมไปถึงประชาชนทั่วไปก็สามารถมาร่วมกิจกรรมนี้ได้ค่ะ
ครับ ครับซึ่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ได้ไปรับมอบจากนายอนุทินชาญวีรกูลมาแล้วสำหรับต้นนี้นะครับก็จะได้เตรียมปลูกพร้อมกันบ่ใจเฉพาะตังจังหวัดเชียงรายอย่างเดียวนะครับทุกๆจังหวัดก็จะเลือกปลูกในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมแต่ว่าของเชียงรายเนี่ยก็น่าสนใจเพราะเราไปปลูกที่
เจ้า อืม เจ้า
อำเภอแม่ลาว
แม่นแล้วก็ถือว่า
ครับเชิญชวนพระสกนิกรเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปร่วมกิจกรรมกันตัว
เจ้า อืม เจ้า
วันที่สิบเอ็ดนี่นะครับสำหรับการปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรอันนี้ก็เป็นแห่งหนึ่ง กิจกรรมที่จะได้เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกันนะครับ แต่ว่าวันที่ สิบเอ็ด วันติดที่จะถึงนี้เนาะอาจารย์เนาะเราจะต้อง
ค่ะ
ออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสธแล้วก็นายกเทศมนตรีตัวบรรยากาศการหาเสียงบรรยากาศการประชาสัมพันธ์ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจังหวัดเชียงรายเป็นจะได้พองครับอาจารย์ครับ
ต้องบอกว่าที่เชียงรายนี่ก็คือคึกคักมากๆนะคะสำหรับการรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็นายกเทศมนตรีนครเชียงรายค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของจังหวัดเองนะคะ ก็มีการเดินรณรงค์ค่ะ โดยผู้นำของเราก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะก็มีการไปเดินรณรงค์เชิงสัญลักษณ์ในพื้นที่เทศบาลนครเชียงรายค่ะ
ครับ
มีการแจกสื่อประชาสัมพันธ์นะคะ มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนว่าจะต้องทำยังไงบ้าง วิธีการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างถูกต้องเนี่ยต้องทำยังไง แล้วก็เชิญชวนประชาชนเนี่ยให้ไปร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมระบบประชาธิปไตยให้เข้มแข็งด้วยนะคะ แล้วก็รณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ เพื่อที่จะสร้างพลังการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำให้ทุกคนเนี่ยเลือกนายกมาเพื่อมา นายกเทศมนตรีนะคะ เพื่อที่จะมาบริหารเทศบาลนครเชียงรายของเราค่ะ
ครับ
เจ้าก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะช่วงนี้บรรยากาศการหาเสียงก็น่าจะคึกคักพอสมควรเลยแม่นก็เจ้า
ใช่ค่ะ ซึ่งแต่ละที่ก็จะงัดไม้เด็ดกันออกมาชูนโยบายต่างๆที่คาดว่าจะโดนใจประชาชนในเขตเทศบาลนครเชียงรายค่ะ
ครับวันที่สิบเอ็ดนี้แปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นเนาะอันดอกเตอร์เนาะตีจะต้องออกมาใจซิดกัน
ค่ะ
เจ้า
ค่ะ
ประชาชนนี่มีการตื่นตัวนักน้อยแค่ไหนเจ้า
โอ้โห ประชาชนนี่ตื่นตัวมาก ต้องบอกอย่างนี้ว่าในส่วนของการเลือกตั้งณปัจจุบันกับอดีตอะค่ะ
<chuckles>
มันต่างกัน
ครับ
คือ คือในปัจจุบันเนี่ยมันมีโซเชียลมีเดียนะคะ ก็จะมีการตั้งกระทู้ต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะพูดถึงผู้สมัครเองนโยบายต่างๆที่น่าสนใจ จะมีนโยบายไหนที่จะมาช่วยขับเคลื่อน เทศบาลนครเชียงรายของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จะมีการพูดถึงในทุกๆวันเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืมและอย่างอย่างดรเองพอจัดรายการก็ต้องประชาสัมพันธ์เชิญชวนคุณผู้ชมได้ออกมาใจซิดเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งใน ใน ในส่วนของ ของทางเราเองอะค่ะ ก็มีการเชิญชวนประชาสัมพันธ์พี่น้องให้ออกมาใช้สิทธิ์ในวันที่
ครับ
สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ แปดโมงไปจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ซึ่งช่องทางของเราก็จะมีช่องทางในการเผยแพร่ที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจของรายการของเราเองอะนะคะ
ครับ
ในรายการเชียงรายสบายดีนะคะ หรือว่าผ่านทางสถานีวิทยุของเราที่มีรายการอยู่นั่นก็คือสถานีวิทยุกองทัพบกหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนจังหวัดเชียงรายนะคะ เอฟ เอ็ม เก้า สิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในรายการในช่วงของรายการเชียงรายสบายดีนะคะ ช่วง หกโมงไปจนถึง หนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็มีการเผยแพร่ผ่านทางวิทยุออนไลน์ของทางสถานีเองด้วยนะคะแล้วก็มีการเผยแพร่ผ่านช่องทาง
ครับ
TikTok ค่ะ ในช่องของเชียงรายสบายดีค่ะ
ครับ อยากให้อาจารย์ได้ได้เล่าให้ฟังสักหน้อยได้ก็ครับ การที่มาเป็นเครือข่ายของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเจียงไฮ้อย่างเอี้ยครับ การทำงานร่วมกันนี่อย่างใดครับ เฮาเอาข่าวสารของประชาสัมพันธ์ไปเล่าต่อไปส่งขยายผลในช่องทางต่างๆต่อจะอีแม่นก็ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งคือเราอ่ะเชื่อมั่นในข่าวสารของประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะ ว่ามีการคัดกรองกลั่นกรองมาที่ถูกต้องนะคะ
ครับ
แล้วกับการที่เราจะหยิบข่าวไปเผยแพร่ต่อเนี่ยค่ะ เราค่อนข้างที่จะ อ่าสบายใจเนาะ เพราะว่าบางทีบางครั้งกับการที่เราจะไปหยิบข่าวบางอย่างมาเล่า ถ้าหากว่าข่าวนั้นไม่ได้รับความน่าเชื่อถือเนี่ย มันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่อรายการของเราด้วย
ครับ
ดังนั้นถ้าเป็นข่าวของทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายเนี่ย เรามั่นใจว่าข่าวนี้มีการกลั่นกรองมาที่ดี แล้วก็เป็นข่าวที่ประชาชนควรที่จะได้รับทราบค่ะ
อืม ซึ่งตั้งแต่อาจารย์เองก็เป็นอปมชของเฮาตัวแม่นก็ครับอาจารย์ครับ
อ่าใช่ค่ะ
เจ้าก็ถือว่าการทำงานของเครือข่ายประชาสัมพันธ์เนาะก็จะทำให้นโยบายของภาครัฐไปสู่ประชาชนได้เร็วนักยิ่งขึ้นตัวยนะเจ้า
ครับ ครับ ย้ำอาอาจารย์ย้ำช่วงเวลาที่อาจารย์จัดรายการแล้วก็สถานีที่จัดรายการแหมกำได้ก็ครับว่าจะปะอาจารย์ได้ช่องทางไหนอย่างใดพ้องครับอาจารย์ครับ
สำหรับรายการของเรานะคะก็ถ้าเป็นเพจค่ะ
ครับ
ก็ฝากทุกท่านกดกดติดตามเพจเราไว้ด้วยนะคะที่เชียงรายสบายดีค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของสถานีวิทยุนะคะ เราออกอากาศที่สถานีวิทยุกองทัพบกค่ะ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนจังหวัดเชียงราย
ครับ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งรัศมีการออกอากาศของเราเนี่ย ก็จะครอบคลุมพื้นที่จังหวัดเชียงรายทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีครอบคลุมในส่วนของเชียงใหม่ในบางพื้นที่นะคะ ครอบคลุมพะเยา
ครับ
ครอบคลุมน่าน แล้วก็แพร่ในบางพื้นที่ค่ะ ซึ่งช่วงเวลาของการออกอากาศของเรานะคะ ก็จะออกอากาศเวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะในช่วงรายการเชียงรายสบายดีนะคะ
ครับ
และในขณะเดียวกันสถานีวิทยุของเราอะค่ะ ก็มีการเผยแพร่แบบออนไลน์นะคะ เป็นวิทยุฟังออนไลน์ได้ค่ะ
ครับ
ก็สามารถ search เข้าไปได้นะคะ ก็ search คำว่าสถานีวิทยุกองทัพบกหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนจังหวัดเชียงรายก็จะขึ้นลิงก์มาให้ แล้วก็อีกช่องทางนึงนะคะ ก็จะเป็น TikTok ค่ะ
ครับ
TikTok ของรายการเชียงรายสบายดี ต้องบอกอย่างนี้ว่าพฤติกรรมของผู้รับสารในปัจจุบันนะคะ คุณเอกนรินทร์แล้วก็คุณณัฐนันท์นะคะ ก็คือเปลี่ยนไป
ครับ
ผู้รับสารก็จะต้องการรับอะไรที่สั้นๆกระชับเข้าใจง่าย อ่า สื่อสารโดยภาพแล้วก็มีทำนองที่เข้ากับเนื้อข่าวนั้นๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เลยเลือกที่จะมาแพลตฟอร์ม
อืม
TikTok เพิ่มขึ้นค่ะ
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายของเฮาเครือข่ายสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ
อืม
ต้อง
เจ้า
ขอบคุณจัดนักนะครับทางด้านของดรณัฐมนแก้วพิทูลนะครับบรรณาธิการบริหารเพจเป็นข่าวแล้วก็รายการเจียงไฮ้สบายดี ขอบคุณจัดนักนะครับ
ขอบคุณเจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดยังอยู่ในสายอยู่นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่ง หัวหน้ายังอยู่ในสายอยู่ก็ครับ
ยังอยู่เจ้
ค
เ
า
รับหัวหน้าครับอันสุดท้ายนี่อยากจะให้ตังหัวหน้าได้ได้เชิญชวนเนาะสำหรับพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวพอเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยครับเออปัจจัยสิ้นเดือนติดหน้า
จ้า เจ้า
ย่างกันสี่วันเลยครับจะได้แบบไปแอลไปเช็คอินไปพักผ่อนตีจังหวัดเชียงรายครับหัวหน้าครับ
แม่น
เจ้า ตอนนี้นะเจ้าเข้ามายังจังหวัดเชียงรายของเราก็
ครับ
ยังจะได้ เอ่อ สัมผัสกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติอยู่นะเจ้า ถ้าหากว่าเข้ามาในจังหวัดเชียงรายในช่วงนี้นะเจ้าก็จะหันว่า เอ่อ เรามีธรรมชาติเนาะ ต้นไม้นี่เขียวขจีไปทั่วบริเวณทั่วจังหวัดเลย
ครับ
โดยเฉพาะบนดอยเนาะ ตอนนี้เนี่ย เอ่อ ต้นไม้นี่เขียวไปทั้งเมืองเลยเจ้า เพราะว่า
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาเรามี เอ่อ ฝนตกลงมาเป็นระยะนะเจ้า ยังบ่ได้เข้าหน้าฝนเตือนนะเจ้า แต่ว่าปกติปีที่ผ่านๆมาเนาะ ช่วงนี้เขาจะหันถึงความแห้งแล้งของต้นไม้ใบหญ้า แต่ว่าปีนี้เนี่ยแตกต่างจากทุกปีนะเจ้า
ครับ
เอ่อ เข้ามาจะเห็นถึงความเขียวชอุ่มของต้นไม้เนี่ยไปทั่วบริเวณเลยนะเจ้า ก็ยังมาแอวกันได้นะเจ้า
ครับ
เอ่อ วันหยุดหลายๆวันนี้นะเจ้าจะไปขึ้นดอย หรือว่าจะไปแอวตรงจุดไหนของจังหวัดเชียงรายรับรองว่า เอ่อ จะได้สัมผัสกับอากาศที่บริสุทธิ์อยู่นะเจ้า
ครับครับหัวหน้าครับ
แล้วก็แฮะเจ้า
ครับหัวหน้าตีตีเฮามีเครือข่ายอย่างอาจารย์ณัฐมนต์อย่างเอียครับแล้วอื่นๆแล้วครับเฮาเฮามีแบบอปมชที่เป็นเครือข่ายเฮานักก่อครับหัวหน้าครับ
เจ้า
ค่ะ เอ่อ เรามีเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์ เอ่อ หลายกลุ่มเนาะ ต้องบอกว่าหลายกลุ่ม
ครับ
มีทั้งที่เป็นอปมช มีทั้งที่บ่ใช่อปมช แต่เป็นเครือข่ายสื่อในพื้นที่อะค่ะ
อืม
สื่อ สื่อ สื่อมวลชนในพื้นที่ แล้วเราก็ยังมีเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์
ครับ
ภาวะวิกฤตนี่เราก็มี เรามีหลายกลุ่มนะเจ้าก็จะ
ครับ
เอ่อ ทุกกลุ่มนะเจ้าก็จะให้ความร่วมมือกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเป็น เป็นอย่างดีเลยนะเจ้าในการที่จะเอา เอ่อ ข้อมูลข่าวสารของเราเนี่ยไปเผยแพร่
ครับ
อ่า คือถึงประชาชน ซึ่งแต่ละหน่วยงานแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีกลุ่มเป้าหมายของตัวเองอย่าง
อืม
เอ่อ กลุ่มประชาสัมพันธ์ด้านภาวะวิกฤตด้านสาธารณภัยเจ้าเปิ้นก็จะมีเครือข่ายของเปิ้นที่จะเข้าไปถึงพี่น้องประชาชนเอ่อที่เป็นจุดเล็กๆระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับอำเภอเจ้าเขาก็มั่นใจได้นะเจ้าว่าเครือข่ายประชาสัมพันธ์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายเนี่ยสามารถที่จะเอาข้อมูลข่าวสารของเขาเนี่ยไปถึงพี่น้องประชาชนได้ทุกกลุ่มเจ้าและ
ครับ ครับ อื ม ครับ
เจ้า
อยากจะประชาสัมพันธ์มาถึงพี่น้องประชาชนนะเจ้าว่า งานใหญ่ของเขางานสำคัญงานพิธีที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบเอ็ดนี่นะเจ้าก็คือ ปีดอกเตอร์เปิ้นเล่าให้ฟังตะกี้นะเจ้าก็คือพระศรีมหาโพธิ
ครับ
ทศมราชบพิตร ที่จะปลูก ในวันที่สิบเอ็ดนี้นะเจ้า
ครับ
ก็จังหวัดเชียงรายเองนะเจ้าท่านผู้ว่าท่านก็บอกว่า ขอให้ ส่วนราชการโดยเฉพาะหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยได้เข้าร่วมพิธีนะเจ้าโดยการ แต่งชุดปกติขาวไปร่วมพิธีส่วนพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะเจ้าก็สามารถที่จะใส่เสื้อ
ครับ
โทนสีขาวไปได้เลยนะเจ้า
เจ้า
อืม
ก็เป็นกิจกรรมที่อยากเขาอยากจะขอเชิญชวนให้เจ้าเจียงไฮ้นะเจ้าไปร่วมกันให้นักๆในวันที่สิบเอ็ดนี้นะเจ้าส่วน
อืม
ครับ
จังหวัดอื่นๆก็จะมี พิธีนี้เหมือนกัน
ครับ
ในวันเดียวกันก็คือวันที่สิบเอ็ดพฤษภานี้นะเจ้า
เจ้า
ครับ ก็เป็นกิจกรรมที่จัดพร้อมกันทั่วประเทศ
แม่นเจ้า
แต่ของต่างจังหวัดเชียงรายจะอันจติอำเภอแม่ลาว
อืม
จังหวัดเชียงรายนะครับ
เจ้า
จะได้ก็ตาม
เจ้าตรงนี้เป็นห้องว่าเป็นเอ่อมณฑล เจ็ดร้อยห้าสิบปีเมืองเชียงรายเจ้าอยู่ที่
ครับ
เจ้า
อำเภอแม่ลาวเจ้า
อืม
เจ้า
ครับ จะได้ก็ตามคุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะครับตั้งเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายนะครับ เหมือนตีดรบอกไว้ตะกี้ว่าข่าวสารหน่วยงานภาครัฐเชื่อถือได้ก็คือติดตามจากหน่วยงานของรัฐอย่างเอี้ยครับอย่างตีอันทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายเปิ่นก็จะมีข้อมูลข่าวสารของตั้งจังหวัดของตั้งรัฐบาลมานำเสนอในเพจให้คุณผู้ชมได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง
แม่นแล้ว อืม
วันนี้ต้องขอบพระคุณจันนักนะครับ
เจ้า
หัวหน้านันทวันการคำประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายรวมไปถึงดรณัฐมนแก้วพิทูลนะครับที่ได้มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ ยินดีกับรางวัลสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดดีเด่นประจำปีนี้ตัวนะครับ
เจ้า ยินดีตวยแหมเตื้อนึงนะเจ้า สวัสดีเจ้า
ขอบคุณเจ้ายินดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับวัดในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนเนาะ
อืม เจ้า
อังคารหน้าจะเป็นจังหวัดไหนติดตามกันได้กับรายการข่าวดีประเทศไทยนะครับอ่ะมาถึงข่าวดีของรัฐบาลคุณณัฐนานครับ
อืม เจ้า
มีหลายเรื่องตี
แม่น
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มาชี้แจงมาอู้มาจากกับพี่น้องประชาชนครับโดยเฉพาะเรื่องของทุนการศึกษา
เจ้า
โอ ดอส นี่นะครับเป็นการกระจายทุนการศึกษาให้กับละอ่อน พื้นที่ห่างไกลต่างรัฐนี่นะครับ
อืมเจ้า
ฟรีทุกอย่างไปแค่ตั๋วแต่เปิดใจให้กว้างต่ออันนะครับ เพื่อจะได้ปิกมาพัฒนาประเทศครับ ตอนนี้นะครับรัฐบาลก็ได้มีการสนับสนุนทุนการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพ เจ็ด โครงการด้วยกันคุณนัสนันครับ โครงการแรกก็จะเป็นโครงการสำหรับทุนการศึกษาและฝึกอบรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีระยะสั้น อันนี้ไปต่างประเทศเลยนะ
เจ้า
ก็จะมีเยาวชน หนึ่ง อำเภอต่อ หนึ่ง คนนะครับ ตึงหมดก็จะอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ และก็จะมีจากเขตของกรุงเทพแห่ง ห้าสิบ คนด้วยกัน โครงการที่สองครับ อันนี้เป็นโครงการศึกษาระดับ ปวส หกสิบ ทุน ปริญญาตรีในต่างประเทศแห่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ ทุน ตึงหมด สองร้อย ทุนด้วยกันครับ
โครงการที่สามคือโครงการทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีที่สหรัฐอเมริกา หกสิบ ทุนแต่กันเจ้าก็คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โครงการที่สี่คือทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีที่สหราชอาณาจักร ห้าสิบ ทุน หลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเจ้า โครงการที่ห้าเป็นการศึกษาระดับปวส หกสิบ ทุน และปริญญาตรีในประเทศออสเตรเลียแห่งสามสิบ ทุนเจ้า โครงการที่หกคือทุนการศึกษาในประเทศแหม สองพันสองร้อย คนด้วยหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และทุนสุดท้ายก็คือทุนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และปวส ในประเทศแหม สี่พันแปดร้อย คนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเจ้า
น่าสนใจคุณนัสนัน เพราะว่าบางทุน
อืม
บางทุนบางโครงการไปต่างประเทศเลยอ่ะเขาบอกจะได้มีโอกาสได้ไปง่ายๆนะ
แม่นแล้ว เจ้าอย่าง
ก็ต้องลุ้นกัน
แม่นอย่างที่นายกมันบอกว่ากู้เตื้อเนี่ย
เนาะ
คนที่สอบได้ที่หนึ่ง
ครับ
ถึงจะได้ไป แต่อันนี้เปิ้นจะกระจายให้แบบหลายๆคนได้มีโอกาสพ่อง
ครับ เพราะอย่าลืมว่าน้องๆต่างอำเภอบอกว่าจะอยู่ไกลขนาดไหนก็มีโอกาสที่จะได้ชิงทุนนี่แล้วก็จะได้ไปต่างประเทศนี่ตัวเหมือนกัน
เจ้า แม่นละเจ้า
ครับแห่งหนึ่งโครงการคุณนัสนันครับ โครงการ เอส เอ็ม แอล อันนี้ก็เป็นโครงการที่กระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนะครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนแต่ละพื้นที่เปิ่นหู้ดีครับว่าอันอย่างดีมีอุปสรรคอันอย่างนะครับ
อืม
ก็ได้
เจ้า
มีการทำประชาคมขึ้นมาครับ เสร็จแล้วพอทำประชาคมเสร็จแล้ว ถ้าตกลงกันแล้วว่าเขาจะแย่อันอย่างรัฐบาลมีเงินสนับสนุนครับ อย่างน้อย สองแสน ถึง สี่แสน บาทก็จะอยู่ตีขนาดของโครงการเป็นขนาดใหญ่ขนาดกลางก็ว่าขนาดน้อยครับ
อืม เจ้า แม่น เจ้า อย่างนายกเปิ้นก็ยกตัวอย่างมา อย่างเช่นได้งบประมาณมา
ครับ
สามแสน เฮาจะไปแย่อะหยัง อย่างเช่น ถ้าเฮาจะแย่เครื่องอัดฟาง
ครับ
ก็นำ นำไปอัดฟางและนำไปขาย อาจจะซื้อไปเลย สาม เครื่อง สามแสน หรือจะซื้อแค่เครื่องเดียว หนึ่งแสน หรือแฮม สองแสน ก็ไปแย่อย่างอื่นในชุมชนกันแล้วแต่ประชาคมกันนะเจ้า
ครับ อันนี้เปิ่นก็จะยกตัวอย่างนะครับ เพราะอย่างน้อยการอ่ะสมสมมุติสานต่อโครงการของนายกในการอัดอัดฟางเอี้ยครับ
อืม เจ้า
การเผาก็จะแบบนี้เกิดขึ้นละ พีเอ็มสองจุดห้า
แม่น
ก็จะแบบเกิดขึ้นแล้ว และมั่นใจว่าฟางที่อัดเป็นแท่งเนี่ยหนึ่งคนที่เลี้ยงงัวก็ซื้อเอาไปเลี้ยงงัวได้
อืม เจ้า มีประโยชน์
สอง ออแกไนอีเวนต์นะสนั้นเวลาเปิ่นจัดงานน่ะ
อา แม่น งานคาวบอยมันก็
เปิ่นเอาไปเป็นเก้าอี้เก้าอี้นั่ง
เนาะ
มันก็ได้แหมอย่างหนึ่งคือ
เจ้า
รับรองว่าบ่มีการตีมันมันจะโดนตุนอะหยังไว้หรือบางคนที่เปิ้นเพาะเห็ดฟางอ่ะ
อ่า เจ้า
ต่อฟางนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการเอาไปประกอบสำหรับการเพาะเห็ดฟางได้ตัวเหมือนกันอันนี้คือ
เอาไปใช้ อืม เจ้า
สานต่อโครงการตีนายกเปิ้นได้นำเสนอไป
อืม แม่นแล้วกับบางหมู่บ้านอาจจะเอาไปเนี่ยโฮงน้ำดื่มอีกก็ได้ก็ถือว่าแบบได้ประโยชน์ได้กินได้ใช้กู้วันนะเจ้า
ครับ แม่นครับ ปิดท้ายกับ Entertainment Complex ครับบอกอู้มาได้เนาะสำหรับเรื่องนี้ครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนให้ความสนใจเหมือนกันครับรัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็ตึงได้บอกไว้แล้วนะครับว่าสตังค์ดังกล่าวนี่บ่ใจสตังค์จากรัฐบาลบ่ใจสตังค์จากภาษีของพี่น้องประชาชนแต่เป็นสตังค์ของเอกชนที่จะมาลงทุนก้อนใหญ่ในประเทศเฮาครับเงินลงทุนต่างชาติที่จะมาลงทุนเนี่ยครับเฮาสามารถเก็บภาษีได้เพิ่มและสตังค์เหล่านี้ก็จะเข้ามาหมุนเวียนในการเก็บภาษีของคนเล่นคาสิโนได้แหมตวยนะครับเพราะหลายๆคนเข้าใจว่าการแปลง Entertainment Complex หรือว่าคาสิโนเนี่ยเอาตังค์รัฐไปใจเอาภาษีที่เขาจ่ายไปไปใจอันนี้ก็คือคำตอบของนายกชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นสตังค์มาจากภาคเอกชนที่จะมาลงทุนในบ้านเฮา
อืม เจ้า แม่นละเจ้าก็คือเปิ้นจะทำตามโมเดลของสิงคโปร์เนาะที่ได้มาตรฐานตัวนะเจ้า
ครับ ครับ ครับถึงหมดตึงเสี่ยงนี่คือข่าวดีประเทศไทยครับที่ได้เอามาอู้จากันในวันนี้นะครับเขาจะปะกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี่ดิจิทัลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดครับวันนี้ผมเองนรินทร์ใจมโนครับ
ค่ะเจ้าณสันปัญญาพร้อมทีมงาน เอ็น บี ที เจียงใหม่และท่านผู้ชมไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ